เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่ามีแอปไหนที่เราเคยลบไปในมือถือไหมครับ และเรานะครับสามารถลบข้อมูลแอปที่เราเคยลบไปได้อีกด้วยนะครับ ก็ให้ใช้วิธีการดังนี้ได้เลย ก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่ Play Store จากนั้นนะครับให้กดไอคอนรูปโปรไฟล์มุมขวาบนตรงนี้เลย ต่อไปให้กดไปที่การจัดการแอปและอุปกรณ์ และกดแถบเมนูจัดการนะครับ จากนั้นนะครับสถานะติดตั้งแล้วตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นไม่ได้ติดตั้งนะครับ จากนั้นนะครับในหน้านี้ก็จะกลายเป็นแอปที่เราเคยติดตั้งในมือถือ และลบแอปเหล่านี้ไปนะครับ โดยที่เราสามารถลบข้อมูลแอปเหล่านี้ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วเนาะ ก็ให้เรานะครับทำการกดเลือกแอปที่เราเคยลบไปได้เลย นี่นะครับสามารถกดเลือกได้มากกว่า 1 แอปนะครับ ก็เลือกไปเลย จากนั้นนะครับเราสามารถลบข้อมูลได้โดยการกดไปที่รูปถังขยะตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดนำออกนะครับ โอเค ก็ข้อมูลแอปที่เราเลือกไปนะครับ ก็จะถูกลบไปนะครับ จุดนี้นะครับก็มีส่วนช่วยในการคืนพื้นที่การใช้งานให้กับมือถือเราได้อีกด้วยนะครับ เนื่องจากบางแอปที่เราลบไป อาจจะมีข้อมูลบางส่วนนะครับตกค้างอยู่ ก็ใช้วิธีนี้ในการลบข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เหลืออยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปไล่ลบดูได้นะครับ ไม่ได้ยากเลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ